สวัสดีค่ะ ตลาดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าสาหัสเอาเรื่องเลยนะคะ
ครับผม บรรยากาศนี่อึมครึมมาก
มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความตื่นตระหนก โดยเฉพาะใครที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีหรือคริปโตเนี่ย น่าจะเห็นพอร์ตแดงเถือกกันทั่วหน้าเลย วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันแบบเจาะลึก ว่าเบื้องหลังความผันผวนที่มันรุนแรงขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่เลยครับ ซึ่งวันนี้เราจะอ้างอิงข้อมูลจากการพูดคุยที่เข้มข้นมาก ๆ ในรายการ Futurum Equities Podcast ที่นักวิเคราะห์สองคนเข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดล่าสุด เราจะมาถอดรหัสกันว่าสิ่งที่เขาคุยกันเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง
เป้าหมายของเราวันนี้ชัดเจนเลยค่ะ คือ หนึ่ง. ถอดรหัสจิตวิทยาที่ขับเคลื่อนตลาดในช่วงขาลงแบบสุดขั้ว สอง. วิเคราะห์กันตรงๆเลยว่า การปรับฐานรอบนี้เป็นสัญญาณฟองสบู่ เอ ไอ แตกจริงหรือเปล่า และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุด คือการมองหาโอกาสที่อาจจะซ่อนอยู่ท่ามกลางความโกลาหลแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ความรู้สึกของนักลงทุนตอนนี้ หลายคนบอกว่ามันคล้ายกับวิกฤตปี สองพันยี่สิบสอง มาก ๆ แต่ในบทวิเคราะห์ที่เราฟังมาเนี่ย เขาชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ครับ
คือการเทขายรอบนี้ มันทั้งรุนแรงและรวดเร็วกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลย โดยเฉพาะในตลาดคริปโตนี่คือถล่มทลายเลย
มันมีกับดักทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะครับ คือนักลงทุนส่วนใหญ่มักจะพูดว่า เดี๋ยวรอซื้อตอนย่อ
อ่า ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
อย่างเช่น ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าบิตคอยน์ลงมาแตะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่จะเข้าซื้อเต็มที่เลย แต่ปรากฏว่าพอราคามันร่วงลงมาจริง ๆ ความกลัวกลับเข้ามาครอบงำแล้วก็ไม่กล้าซื้อ
แล้วก็เลื่อนเป้าลงไปอีก
ใช่ครับ สุดท้ายก็เลื่อนเป้าหมายลงไปอีก งั้นรอที่ หกหมื่นห้าพัน ละกัน มันเป็นวัฏจักรของความลังเลที่เกิดจากความกลัว ซึ่งนักวิเคราะห์เขามองว่าเป็นปรากฏการณ์ที่คลาสสิกมาก
แล้วอะไรที่ทำให้การล่มสลายรอบนี้มันฉับพลันและรุนแรงกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ขนาดนั้นล่ะคะ ในบทสนทนานั้นเขาชี้ไปที่ปัจจัยอะไรเป็นพิเศษบ้าง
หลักๆ เลยคือโครงสร้างของตลาดที่เปลี่ยนไปครับ มี สาม ปัจจัยหลักๆ ที่นักวิเคราะห์เขาเน้นย้ำ หนึ่ง คืออัลกอริทึมในการเทรดที่ทำงานด้วยความเร็วสูง สอง คือยุคข้อมูลข่าวสารที่ข่าวร้ายแพร่กระจายในเสี้ยววินาที และ สาม ซึ่งเป็นตัวจุดชนวนที่สำคัญที่สุด คือการถูกบังคับขายหรือ liquidation ของพอร์ตที่ใช้ leverage สูง
อ๋อ
ๆ มันเหมือนโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง แล้วพาทั้งแผงล้มตามไปหมดเลยครับ
พอจะอธิบายภาพโดมิโนที่ว่าให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะว่ามันล้มต่อกันเป็นทอดยังไง
ได้เลยครับ เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า cascade effect หรือผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ครับ ภาพมันเป็นอย่างนี้ จุดเริ่มต้นมักจะมาจากสินทรัพย์ที่มีการใช้ leverage สูงมาก ๆ อย่าง Bitcoin ถูกเทขายอย่างหนัก พอนักลงทุนที่ใช้เงินกู้มาเทรดขาดทุนหนักๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาทันทีคือการถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม หรือที่เรียกว่า margin call
อ๋อ margin call นี่มันก็เหมือนกับว่าโบรกเกอร์โทรมาบอกว่า พอร์ตคุณกำลังจะเจ๊งนะ ต้องหาเงินสดมาเติมด่วน อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเหมือนธนาคารโทรมาบอกว่า บ้านที่คุณจำนองไว้ราคาตกนะ ต้องหาเงินสดมาโปะเพิ่มด่วน แล้วทีนี้นักลงทุนจะทำยังไงล่ะครับ
ก็ต้องหาเงิน
วิธีที่เร็วที่สุดก็คือการรีบขายของในพอร์ตชิ้นอื่น ที่ยังขายได้และยังมีกำไรอยู่
ซึ่งก็มักจะเป็นหุ้นดี
หนีไม่พ้นเลยครับ หุ้นเทคที่โตเร็วๆ หรือที่ในวงการเรียกว่าหุ้นเบต้าสูง หรือ high beta คือเป็นหุ้นประเภทที่เวลาตลาดดีก็ขึ้นแรง แต่พอตลาดตกใจแบบนี้ ก็จะลงแรงกว่าเพื่อนอย่างพวกโรบินฮูดหรือโซฟายครับ
ทรัพย์ที่ดูปลอดภัยอย่างโลหะมีค่าด้วยเหรอคะ ดิฉันได้ยินมาว่าราคาแร่เงินร่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ตัวเลขนี้มันผิดปกติมากเลยใช่ไหมคะ
ผิดปกติอย่างยิ่งครับ การที่แร่เงินร่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเนี่ยมันแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า คนกำลังเทขายแบบไม่สนราคา ไม่สนปัจจัยพื้นฐานอะไรทั้งนั้น
ขอแค่ให้ได้เงินสดกลับมา
ใช่ครับ ขอแค่ให้ได้เงินสดกลับคืนมาเพื่อไปโปะส่วนที่โดน margin call เท่านั้นเอง ดังนั้นบทสรุปที่สำคัญจากตรงนี้ที่นักวิเคราะห์เขาพยายามจะสื่อก็คือ การเทขายที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่การที่ตลาดปฏิเสธปัจจัยพื้นฐานของบริษัท
แต่เป็นเรื่องโครงสร้าง
ถูกต้องครับ แต่มันคือการปรับโครงสร้างหนี้สินและ leverage ครั้งใหญ่ในระบบการเงิน หรือที่เรียกว่า deleveraging event มากกว่า
โอเค พอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าความตื่นตระหนกมันมาจากปัญหาเชิงโครงสร้าง งั้นคำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่ตามมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่า เรื่องราวของ เอ ไอ ที่เราตื่นเต้นกันมาตลอดทั้งปีมันจบแล้วหรือยัง การปรับฐานครั้งใหญ่นี้เป็นสัญญาณว่าความต้องการ เอ ไอ เริ่มแผ่วลงแล้วหรือเปล่าคะ
ครับ เพราะตอนนี้ตลาดเริ่มกังวลเรื่องการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานมากเกินไป หรือ overbuilding เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในยุคฟองสบู่ .com
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ และในรายการนั้นเขาก็ตอบคำถามนี้ไว้อย่างชัดเจนและหนักแน่นมากว่า การปรับฐานครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยพื้นฐานของ เอ ไอ
อืม
แต่มาจากปัจจัยมหภาคอื่น ๆ หรือที่เขาเรียกว่า macro noise ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนในตลาดคริปโตที่ลามออกมา สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลาง หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นตัวขับเคลื่อนความกลัวในตลาด ไม่ใช่ความต้องการ เอ ไอ ที่ลดลงเลยแม้แต่น้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ตัวเลขเม็ดเงินลงทุนหรือ CAPEX ที่ประมาณการกันไว้กว่า หก แสนล้านดอลลาร์จาก สี่ Big Tech อย่าง Microsoft Google Meta แล้วก็ Amazon เนี่ย มันก็ฟังดูบ้าคลั่งจริง ๆ นะคะ หลายคนก็คงคิดว่ามันไม่ต่างอะไรกับยุค .com ที่บริษัทอย่าง Cisco ทุ่มสร้าง Infrastructure สุดท้ายก็เจ๊งระนาว อะไรคือสิ่งที่ทำให้ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปล่ะคะ
จุดนี้เป็นประเด็นที่เขาถกกันอย่างเผ็ดร้อนเลยครับ สิ่งที่ทำให้ครั้งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงคือ ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่การลงทุนในความฝันเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ คือมันจับต้องได้แล้ว
ใช่ครับ ตัวอย่างเช่น ธุรกิจ เอ ไอ ของ Microsoft ตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าธุรกิจดั้งเดิมบางส่วนของบริษัทไปแล้ว Google Gemini ก็มีผู้ใช้งานหลายร้อยล้านคน หรืออย่าง Meta ที่ธุรกิจโฆษณาเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาก ทั้งในแง่ปริมาณการแสดงโฆษณาที่เพิ่มขึ้น สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และที่น่าทึ่งคือราคาต่อโฆษณาก็เพิ่มขึ้น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งการที่ราคาโฆษณาสูงขึ้นได้เนี่ย มันสะท้อนว่า เอ ไอ ของ Meta ทำให้การยิงโฆษณาได้ผลดีขึ้นจริง ๆ ธุรกิจเลยยอมจ่ายแพงขึ้น
มีอีกตัวเลขที่น่าสนใจมาก ๆ คือรายได้ของ Google Cloud ที่ประกาศออกมาโตถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และตัวเลขนั้นนำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่นักวิเคราะห์เขาพยายามจะบอก นั่นก็คือ ตอนนี้การเติบโตของธุรกิจคลาวด์และ เอ ไอ มันถูกจำกัดโดยอุปทาน supply ไม่ใช่อุปสงค์ demand ครับ
อุปทานจำกัดหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีคนมาใช้บริการ เอ ไอ หรือ Cloud หรือไม่
แต่คือของไม่พอขาย
ของไม่พอขายครับ ทันทีที่มีกำลังประมวลผลเพิ่มขึ้น หรือมี Data Center ใหม่เปิดใช้งาน ก็มีลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อใช้งานมันทันที ไม่มีของเหลือสต็อกเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนกับที่ Andy Jassy ซี อี โอ ของ Amazon บอกไว้เลยว่า ทุกหน่วยของกำลังประมวลผลที่พวกเขานำเข้ามาออนไลน์ สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ได้ทันที
อืม
ซึ่งมันต่างจากยุค .com โดยสิ้นเชิง ที่ตอนนั้นสร้างของมารอ แต่ไม่มีคนใช้ครับ
แสดงว่าฝั่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานอย่างคลาวด์หรือฮาร์ดแวร์นี่ความต้องการยังแน่นปึกเลยนะคะ แต่ภาพมันดูจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย เมื่อเรามองไปที่อีกฝั่งหนึ่งของสมการ นั่นก็คือกลุ่มซอฟต์แวร์หรือ SaaS
ครับ กลุ่มนั้นนี่โดนหนักเลย
ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะโดนพายุเข้าอย่างจังเลย นักวิเคราะห์ในรายการนั้นถึงกับบอกว่ามันหนักหน่วงยิ่งกว่าปี สองพันยี่สิบสอง และอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ เพราะภัยคุกคามที่กลุ่มซอฟต์แวร์กำลังเผชิญ มันมาจากแกนกลางของธุรกิจเลย นั่นก็คือ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่ซอฟต์แวร์บางประเภท โดยเฉพาะซอฟต์แวร์เฉพาะทาง ที่ไม่ได้มีความได้เปรียบด้านข้อมูล หรือ Data Moat เป็นของตัวเอง
เช่น พวกโปรแกรมอะไรบ้างคะ
ก็เช่น พวกเครื่องมือบริหารจัดการโปรเจกต์ต่างๆ ในรายการนั้นมีการยกตัวอย่างที่น่าขนลุกมาก คือมีผู้ประกาศข่าวของ ซี เอ็น บี ซี คนหนึ่ง สามารถใช้ เอ ไอ อย่าง Claude ของบริษัท Anthropic สร้างแอปพลิเคชันที่มีหน้าตาและการใช้งานเหมือน monday dot com
monday dot com นี่คือซอฟต์แวร์บริหารจัดการโปรเจกต์ยอดนิยมเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาสร้างแอปที่หน้าตาเหมือนกันได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
ใช้ Claude สร้างแอปหน้าตาเหมือน monday dot com ได้ในไม่กี่นาที นี่มันเหมือนกับว่ามูลค่าของบริษัทซอฟต์แวร์ที่สร้างกันมาเป็น สิบ สิบ ปี อาจจะหายไปได้ในพริบตาเลยสิคะ ฟังแล้วขนลุกเลย
มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับนั้นเลยครับ ในบทสนทนายังมีการอ้างคำพูดของ Satya Nadella ซี อี โอ ของ Microsoft ที่กล่าวไว้อย่างเฉียบคมว่า ในยุค เอ ไอ เนี่ย บริษัท SaaS อาจกลายเป็นแค่ฐานข้อมูล CRUD ที่ล้าสมัย
CRUD ที่ย่อมาจาก Create Read Update Delete ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการทำงานพื้นฐานของฐานข้อมูล เพราะมูลค่าที่แท้จริงมันกำลังย้ายจากหน้าตาโปรแกรม หรืออินเทอร์เฟซที่เราเห็น ไปสู่ข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ซึ่งอยู่เบื้องหลัง
ถ้าอย่างนั้นคูเมืองหรือความได้เปรียบทางการแข่งขันของบริษัทซอฟต์แวร์มันคืออะไรล่ะคะในยุคนี้ ถ้าฟีเจอร์สวยๆ หรือการใช้งานง่ายๆ มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
นักวิเคราะห์เขาชี้ไปที่คูเมืองแบบใหม่ สาม อย่างครับ หนึ่ง คือ Data Loop หรือการมีข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์มหาศาล เพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ สอง คือ Distribution หรือช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่ง และ สาม คือ Enforcement Points ซึ่งหมายถึงเรื่องการกำกับดูแล ความปลอดภัย และการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ที่ซับซ้อน
อ๋อ
นี่คือเหตุผลที่เราเห็น OpenAI ต้องรีบไปจับมือกับ Salesforce และ Anthropic ก็ต้องไปร่วมมือกับ ServiceNow
เพื่อเข้าถึงข้อมูลลูกค้านั่นเอง
ถูกต้องครับ เพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญของลูกค้าองค์กร และช่องทางการจัดจำหน่ายของยักษ์ใหญ่เหล่านี้นั่นเอง
นอกจากภัยคุกคามจากการถูกแทนที่แล้ว ยังมีแรงกดดันด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เป็นแรงกดดันทางเศรษฐศาสตร์ล้วนๆเลย คือปัจจุบัน เอ ไอ ทำให้การสร้างซอฟต์แวร์ใหม่ๆทำได้เร็ว และถูกลงมาก
อุปทานก็เลยเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ มันเลยทำให้อุปทานของซอฟต์แวร์ในตลาดเพิ่มขึ้นมหาศาล และเมื่อของมีเยอะก็หนีไม่พ้นการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรง โมเดลธุรกิจก็กำลังเปลี่ยนจากแบบเดิมที่จ่ายรายเดือนต่อผู้ใช้งาน หรือ per seat ไปเป็นแบบจ่ายตามการใช้งานจริง หรือ consumption based ซึ่งทำให้รายได้ผันผวนมากขึ้น
ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่สิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า The Great Software Re-rating หรือการปรับเปลี่ยนมุมมองในการประเมินมูลค่าหุ้นกลุ่มนี้ครั้งใหญ่สินะคะ
ใช่ครับ มันคือการที่ตลาดมองหุ้นกลุ่มนี้ด้วยสายตาใหม่โดยสิ้นเชิง หุ้นที่เคยซื้อขายกันที่อัตราส่วนราคาต่อกำไร หรือ พี อี สูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เท่า เพราะนักลงทุนยอมจ่ายให้กับการเติบโตในอนาคตกำลังถูกปรับลดมูลค่าลงมาอยู่ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ซึ่งใกล้เคียงกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ไปแล้ว
โอ้โห
ในรายการเขายก ServiceNow เป็นเหมือนมาตรฐานใหม่เลยว่า ตอนนี้ซื้อขายกันที่ พี อี ล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ตลาดเริ่มเรียกร้องกำไรที่แท้จริงตามมาตรฐานบัญชี หรือ GAAP Profit ที่ ดับเบิลยู ดี
ไม่ใช่แค่โตสวยๆ แต่ขาดทุนอีกต่อไป
แบบนั้นเลยครับ
ราคาหุ้นกลับร่วงลงอย่างหนักใช่ไหมคะ
ตัวอย่างนั้นชัดเจนมากครับ เหตุผลที่หุ้น Atlassian ร่วงก็เพราะนักลงทุน หันมาเพ่งเล็งค่าใช้จ่ายจากหุ้นที่ให้พนักงานหรือ Stock Based Compensation เอส บี ซี
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือต้นทุนจริง ๆ ของบริษัทที่จ่ายพนักงานเป็นหุ้นแทนเงินสด ในอดีตตลาดอาจจะมองข้ามตัวเลขนี้ไป แต่ตอนนี้นักลงทุนบอกว่าไม่เอาแล้ว เราจะดูบรรทัดสุดท้ายที่เป็นกำไรจริง ๆ เท่านั้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งสำคัญเลยครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ในตลาดมีเลือดสาดเต็มไปหมด สำหรับนักลงทุนที่กำลังฟังอยู่ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีในสถานการณ์แบบนี้คะ
ในบทสนทนานั้นมีการนำเสนอกลยุทธ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์หน่อยนะครับ คือการใช้ options โดยเฉพาะการขาย put spreads ในบริษัทที่เราศึกษามาอย่างดี และมีความสุขที่จะได้เป็นเจ้าของในราคาที่ต่ำลง
อธิบายหลักการง่าย ๆ ได้ไหมคะ
คือมันเหมือนกับการที่เราได้รับเงินค่าพรีเมียม เพื่อรอซื้อหุ้นในราคาที่เราต้องการ ถ้าหุ้นไม่ลงมาถึงราคาที่เราตั้งไว้ เราก็ได้ค่าพรีเมียมนั้นไปฟรีๆ แต่ถ้ามันลงมา เราก็ได้ซื้อหุ้นดีๆ ในราคาที่ตั้งใจไว้แต่แรก ถือเป็นกลยุทธ์การลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
แล้วถ้าเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายกว่านั้นล่ะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัด options
กลยุทธ์ที่เรียบง่ายที่สุดที่เขาพูดถึงก็คือการกลับไปที่พื้นฐานครับ คือการทยอยเข้าซื้อเพิ่มในบริษัทที่ปัจจัยพื้นฐานระยะยาวยังไม่เปลี่ยนแปลง ตราบใดที่เรายังเชื่อมั่นว่า เส้นกราฟความต้องการ เอ ไอ ยังไม่หักลง
ค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็ดูเหมือนว่ามันยังแข็งแกร่งมากจริง ๆ การซื้อในช่วงที่คนอื่นกำลังกลัว ก็มักจะเป็นโอกาสที่ดีเสมอ
แล้วในบทสนทนานั้นเขามีการพูดถึงกลุ่มอุตสาหกรรมหรือหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ ในฐานะโอกาสที่ซ่อนอยู่
มีการพูดถึงอยู่หลายกลุ่มครับ พอจะสรุปได้เป็น สาม กลุ่มหลักๆ คือ กลุ่มแรก ผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการลงทุนสร้าง Data Center มหาศาล
พวกฮาร์ดแวร์
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนหน่วยความจำอย่างไมครอน บริษัทที่ทำระบบพลังงานและความเย็น ไปจนถึงผู้ผลิตอุปกรณ์เชื่อมต่อความเร็วสูงอย่าง Broadcom หรือ Astera Labs
กลุ่มที่สองล่ะคะ
กลุ่มที่ สอง ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือกลุ่มความปลอดภัยทางไซเบอร์สำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะ เพราะเมื่อ เอ ไอ ถูกนำมาใช้ในวงกว้างมากขึ้น การป้องกันข้อมูลและการโจมตีรูปแบบใหม่ๆ ก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งมีการพูดถึงชื่ออย่าง CrowdStrike และ Palantir ครับ
และกลุ่มสุดท้าย
สุดท้ายคือหุ้นเฉพาะตัวที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะเป็นการลงทุนที่สวนกระแสหรือที่เรียกว่า contrarian play
คือเดิมพันในสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็นค่า
ประมาณนั้นเลยครับ เช่น SoFi จากแนวโน้มการเติบโตที่ยังแข็งแกร่ง Robinhood และ Hims ซึ่งเป็นหุ้นที่นักวิเคราะห์มองว่าตลาดกำลังประเมินมูลค่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าให้ดิฉันลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ประเด็นสำคัญก็คือ ความตื่นตระหนกที่เราเห็นกันในตลาดช่วงนี้ มันเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่อง leverage ในระบบเป็นหลัก มากกว่าที่จะเป็นปัญหาพื้นฐานในระยะยาวของธีมการลงทุน เอ ไอ และในขณะเดียวกัน การปฏิวัติ เอ ไอ นั้นเกิดขึ้นจริงและทรงพลัง แต่ก็กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และ disrupt อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ดั้งเดิมอย่างรุนแรงเช่นกัน
ถูกต้องเลยครับ และมีแง่คิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ที่นักวิเคราะห์เขาทิ้งท้ายไว้ในรายการ คือตอนนี้ เอ ไอ กำลังทำให้ซอฟต์แวร์บางประเภทกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่ใครๆก็สร้างได้ และมูลค่าที่แท้จริงกำลังย้ายไปอยู่ที่ข้อมูลและกฎเกณฑ์การใช้งาน governance and compliance
อืม
ซึ่งมันนำไปสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากครับว่า แทนที่จะมองหาว่าบริษัทซอฟต์แวร์ใดจะรอดชีวิตในยุคนี้ บางทีคำถามที่น่าสนใจกว่าอาจจะเป็นบริษัทใดในอุตสาหกรรมดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นการผลิตโลจิสติกส์หรือการแพทย์ ที่มีข้อมูลเฉพาะตัวเป็นอาวุธ และพร้อมที่จะใช้เครื่องมือ เอ ไอ ใหม่ ๆ เหล่านี้ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีในยุคถัดไป นั่นอาจจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ